สวัสดีครับ อยู่กับ แมนยู Profile Zidane Iqbal ต้นแบบของนักเตะชาวอังกฤษที่เกิดในเอเชียใต้ด้วยเพียงวัย สิบเก้า ปี เด็กท้องถิ่นที่นำความคิดสร้างสรรค์มากมายมาให้แดนกลางของทีม อิกบาลที่เกิดในแมนเชสเตอร์ และเข้าร่วมทีมยูไนเต็ดในปี สองพันสิบสอง โดยวัยเพียง เก้า ขวบ โดยเจ้าตัวมีสิทธิ์ได้เล่นให้ทีมชาติอังกฤษ ไม่ว่าจะลงเล่นให้กับทีมเยาวชนของอิรักแล้วก็ตาม โดยชื่ออย่างซีดานทำให้เจ้าตัวมีภาระหน้าที่และความคาดหวังติดตัวมาอยู่เสมอ และในการเป็นผู้เล่นคนแรกที่มีเชื้อสายเอเชียที่ของแมนยูไนเต็ดก็ทำให้เจ้าตัวมีสปอตไลท์ที่สาดส่องมามากมาย มิดฟิลด์ชาวแมนเชสเตอร์มีสามประเทศที่เขาเรียกบ้านได้ว่ามีสามประเทศที่เขาเรียกว่าบ้านได้ตั้งแต่เขาเกิดที่แมนเชสเตอร์ โดยมีพ่อเป็นชาวปากีสถาน และแม่เป็นชาวอิรัก ซีดานสามารถพูดได้ทั้งภาษาอังกฤษ อิรัก และปากีสถาน และเจ้าตัวถือเป็นแบบอย่างของนักเตะเยาวชนจากประเทศอื่นๆได้เลยทีเดียว